วันนี้มาทดสอบ IQ กัน กับแบบทดสอบ IQ ที่คนส่วนใหญ่มักตอบผิด ถ้าพร้อมแล้ว กดไลค์แล้วเริ่มกันเลย
ข้อใดเป็นเวลาที่ใกล้เที่ยงคืนมากที่สุด ก 23:58 นาที ข 00:03 นาที ค 23:50 นาที ง 00:15 นาที
เริ่มจับเวลา 20 วิ
เฉลยกอไก่ 23นาฬิกา58 นาที เพราะ 23นาฬิกา58 นาที ห่างจากเที่ยงคืนเพียง 2 นาที ในขณะที่ตัวเลือกอื่นห่างมากกว่า คือ 3 10 15 นาทีตามลำดับ คุณวางไข่ไก่ใบเดียวไว้บนพื้นคอนกรีตที่แข็งที่สุดในโลก แต่ไข่ไม่แตก ทำไม ก คุณวางมันลงอย่างเบามือ ขอ พื้นคอนกรีตนั้นชำรุด ค ไข่นั้นทำจากพลาสติก งอ พื้นคอนกรีตที่แข็งที่สุดในโลกก็ไม่สามารถทำให้ไข่แตกได้ด้วยการวาง
เริ่มจับเวลา 20 นี้
เฉลย งอ พื้นคอนกรีต ไม่สามารถทำให้ไข่แตกได้ด้วยการวาง เพราะโจทย์ใช้คำว่า วาง ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่ได้มีแรงกระแทกมากพอที่จะทำให้ไข่แตก คำตอบลวงคือการตีความว่าวาง คือทำตก หรือโยน
ถ้าต้องใช้เครื่องจักร 5 เครื่องทำชิ้นส่วน 5 ชิ้น ในเวลา 5 นาที แล้วจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ ในการที่เครื่องจักร 100 เครื่องทำชิ้นส่วน 100 ชิ้น ก 5 นาที ข 100 นาที ค 500 นาที ง 25 นาที
เริ่มจับเวลา 20 วิ
เฉลย ก 5 นาที เพราะหากเครื่องจักร 5 เครื่องทำ 5 ชิ้นใน 5 นาที นั่นหมายความว่าเครื่องจักร 1 เครื่องทำชิ้นส่วน 1 ชิ้นใช้เวลา 5 นาที ดังนั้นเครื่องจักร 100 เครื่องก็ทำงานพร้อมกันได้ 100 ชิ้น ในเวลา 5 นาทีเช่นกัน
สิ่งใดที่มีรูพรุนเต็มไปหมด แต่ก็ยังสามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ ก ตะแกรง ข ร่ม ค ฟองน้ำ ง ถังที่มีรูรั่ว
เริ่มจับเวลา 20 วิ
เฉลย คอควาย ฟองน้ำ เพราะฟองน้ำมีรูพรุนมากมาย ซึ่งช่วยให้มันสามารถดูดซับและกักเก็บน้ำไว้ได้ ซึ่งต่างจากวัตถุที่มีรูรั่วทั่วไป ที่ไม่สามารถกักเก็บได้
คุณมีแก้วน้ำเปล่าเต็มแก้วหนึ่งใบ และน้ำแข็งก้อนเต็มแก้วหนึ่งใบ โดยที่น้ำแข็งก้อนนั้นทำมาจากน้ำเปล่าในปริมาณเท่ากันกับในแก้วแรก แก้วไหนหนักกว่ากัน ก แก้วน้ำเปล่าหนักกว่า เพราะน้ำแข็งเบากว่าน้ำ ข แก้วน้ำแข็งหนักกว่า เพราะน้ำแข็งมีปริมาตรมากกว่า ง หนักเท่ากัน ง ข้อมูลไม่เพียงพอ เพราะต้องรู้น้ำหนักของแก้วเปล่า
เริ่มจับเวลา 20 วิ
เฉลย คอควาย หนักเท่ากัน เพราะตามหลักการการอนุรักษ์มวล conservation of mass มวลของสสารจะไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อเปลี่ยนสถานะ จากน้ำเป็นน้ำแข็ง น้ำหนักรวมของน้ำหรือสสารในแก้วทั้งสองจึงเท่ากัน ถึงแม้ว่าน้ำแข็งจะมีปริมาตรเพิ่มขึ้นก็ตาม
คุณตอบถูกกี่ข้อ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปทดสอบแบบนี้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ